เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก OPPO กับมือถือกล้องยืดได้หดได้ที่มาพร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถ่ายโบเก้สวยเป็นธรรมชาติ มือถือฝาพับยังไม่ตายกับ Nokia สองเจ็ดหกศูนย์ Flip มาพร้อม สี่จี พร้อมแบตเตอรี่อึด สิบสี่ วัน ติดตามพร้อมชมข่าวสารอื่น ๆ ที่น่าสนใจ สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ ในงาน INNO Day ปีนี้นะคะ OPPO เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะ กับมือถือกล้องยืดได้หดได้ retractable camera โดยเป็นรุ่นต้นแบบนะคะที่ OPPO ประกาศว่าจะมีการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้งานกับอุปกรณ์อื่น ๆ ในอนาคตอีกด้วยค่ะ โดยมือถือรุ่นต้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก จาก Sony ค่ะ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ในกล้องของ Find เอ็กซ์ สาม Pro โดยเป็นเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะคะที่มาพร้อมกับเลนส์ระยะ ห้าสิบสอง มม พร้อมรูรับแสงค่า เอฟ สองจุดสี่ และระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ในตัวอีกด้วยนะคะ โดยความน่าสนใจของเทคโนโลยี retractable camera นะคะไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ค่ะ โดย OPPO นั้นสามารถออกแบบให้มันสามารถทนน้ำได้ และมีฟังก์ชันตรวจจับการทำหล่น ซึ่งกล้องนะคะจะหดเก็บเข้าไปอัตโนมัติภายในระยะเวลาเพียง ศูนย์จุดหก วินาทีเท่านั้น โดยสำหรับข้อได้เปรียบของเลนส์ telephoto นะคะ เมื่อมาอยู่บนเซ็นเซอร์ภาพขนาดใหญ่ค่ะ สามารถทำให้ระยะชัตเตอร์นั้นแคบลง และเมื่อนำไปถ่าย portrait จะสามารถสร้าง bokeh ออกมาได้อย่างสวยงาม โดยไม่ต้องอาศัยการเบลอฉากและ render bokeh แบบปลอมๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ OPPO ยังเคลมว่า retractable camera มีอัตราส่วนระหว่างสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนสูง หรือพูดอีกนัยหนึ่งว่านะคะ รูปจะมี noise น้อยที่สุดค่ะ และสามารถถ่ายภาพกลางคืนได้ดี ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์ที่มาจากการใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ มือถือฝาพับยังไม่ตายกับ Nokia สองเจ็ดหกศูนย์ Flip มาพร้อม สี่จี พร้อมแบตเตอรี่อึด สิบสี่ วัน Nokia สองเจ็ดหกศูนย์ นะคะ เป็นโทรศัพท์ฝาพับที่ออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ สิบสี่ ปีก่อนค่ะ โดยถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมานานแล้วนะคะ แต่มีคนจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่ยังโหยหาความคลาสสิกของมือถือทรงนี้อยู่นะคะ ซึ่งนั่นก็ทำให้ล่าสุดทาง เอช เอ็ม ดี นะคะ ได้นำกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งเป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นด้วยระบบ KaiOS ค่ะ และเพิ่มคุณสมบัติในการรองรับเครือข่าย สี่จี โดยยังใช้ชื่อ Nokia สองเจ็ดหกศูนย์ ตามเดิมนะคะ แต่พ่วงคำว่า Flip ห้อยท้ายเอาไว้ด้วยค่ะ โดยกลายเป็น Nokia สองเจ็ดหกศูนย์ Flip นั่นเอง โดย Nokia สองเจ็ดหกศูนย์ Flip นะคะ ยังไม่ถูกประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ แต่มีภาพและข้อมูลตัวเครื่องนะคะ ออกมาจากเว็บไซต์ TracFone ในสหรัฐอเมริกา โดยตามรายงานระบุว่ามือถือรุ่นนี้นะคะ มีหน้าจอความละเอียด สองร้อยสี่สิบคูณสามร้อยยี่สิบ พิกเซล โดยไม่ทราบขนาดค่ะ และมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์โดยสามารถ standby ได้นานสูงสุดเกือบ สอง สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ โดยนอกจากนี้นะคะยังรองรับแอปบน Google ค่ะ ที่สามารถใช้งานได้บนระบบ KaiOS อย่างเช่น Search Map และ YouTube เป็นต้นค่ะ ทางบริษัทนะคะเคยนำ Nokia สองเจ็ดสองศูนย์ มาทำใหม่เป็น Nokia สองเจ็ดสองศูนย์ Flip เช่นกันค่ะ โดยวางจำหน่ายในประเทศไทยราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆจาก NaNa Tech นะคะ